เฮ้ยเป็นเห็นปะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทดลองทำสไลม์จากกาวน้ำใสกับเกลือแค่นั้นเองนะคะ มารอลุ้นกันค่ะว่าจะทำสำเร็จหรือไม่นะคะถ้ายังไงตามไปดูกันเลยค่ะอุปกรณ์แค่2อย่างเท่านั้นจ้า นี่ไม่ใช่เป็นเกลือไอโอดีนนะต้องเป็นเกลือเม็ดทุกคนนี่เกลือเม็ด ต้องเป็นเกลือเม็ดแบบนี้นะเดี๋ยว Papapha จะใส่ไปประมาณสัก นี่ช้อนหนึ่งประมาณนี้แล้วเราก็ใช้น้ำอุ่นนะไม่เอาน้ำร้อนแล้วก็ไม่เอาน้ำเย็นนะคะน้ำอุ่นค่ะใส่เข้าไปประมาณหนึ่งนี่ประมาณนี้ ต่อจากนั้นเราก็จะคนให้เกลือกับน้ำเข้ากันค่ะ ระหว่างที่เรารอเกลือละลายนะคะ เราก็จะมาผสมตัวกาวกัน Papapha ใช้ขวดหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำแค่ครึ่งหนึ่งของขวดค่ะก็หาที่ตวงมานะเอาแบบง่ายๆค่ะทุกคนอันนี้นะคนเลย แล้วนะน้ำเกลือของเราได้แล้วน้ำเกลือด้วยนะ ไม่ใช่ว่าน้ำเกลือที่ร้านขายยาไม่ได้นะจ๊ะต้องเป็นน้ำเกลือที่เราผสมเองค่ะสีนะเพราะต้องการให้เห็นความแบบเขาเรียกว่าไงอะ ใสงี้ โอ้โหจับตัวเป็นก้อนเลยค่ะพี่พา <laughs> ไม่เป็นนะคะทุกคนใส่ไปเรื่อยๆค่ะ จะโดนแกงหรือไม่นั้นนะคะรอดูให้ดีค่ะ เดี๋ยวเขาจะทำปฏิกิริยากันนะรอก่อนน้องเขาทำแล้วเป็นนะ เอากาวไม่ใส่น้ำไหมทุกคนกาวไม่ใส่น้ำไงมันก็ยิ่งเจือจางปะ เอานี้พักทิ้งไว้ก่อนแล้วเราลองเอากาวไม่ใส่น้ำสิเยอะไป โอเคน้ำเกลือลงไปทุกคน ก็คนด้วย เป็นไง หนืดไหม ก็ไม่อะ เราลองใส่บอแลกไหมหรือว่ามันเป็นน้ำบอแลกไม่ใช่น้ำเกลือแบบผสมจุ๊บจุ๊บจับจับแล้วก็หลอกไงทุกคน เราลองใส่บอแลกลงไปมา แลกเทใส่แก้วนี้ ยังไม่ได้เอาเกลือออกนะ เทไปแบบนี้ก็เหมือนเป็นน้ำเกลือแล้วปะ แล้วเราก็ทำท่าคนนี่อ่ะคนเป็นไหม เฮ้ยเป็นเห็นปะ แหม แหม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  ลองถ้วยนี้สิ ไหนอุ้ยเป็นทุกคน <laughs> อย่างนี้นี่เองเป็นเฉยชัวร์แล้วล่ะเพราะว่าสีมันเหมือนมากสีมันเหมือนมากเดี๋ยวเอาให้ดูสีมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงอะเนี่ย สีเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนั่นก็คือเขาอาจจะใส่เกลือด้วยใส่น้ำใส่บอแลกด้วยใส่อะไรด้วยหลายๆอย่างอันนี้คือไม่ได้ผสมน้ำมันจะเป็นตัวแบบเยอะมากแต่อันนี้คือผสมน้ำเขาจะเป็นเหมือนกาวใสแบบนี้ โอ้ เข้าใจแล้ว <laughs> เข้าใจหลักการแล้ว เดี๋ยวพาเข้าใจแล้วนะคะ เทใส่ถ้วยนี้สิ อ่ะ ทีเนี้ย แกงหม้อจะได้ใหญ่ขึ้นนะคะทุกคน <laughs> อุ้ย ได้ยังไงเนี่ย เป็นได้ยังไงอ่ะ เจ๊ไม่ยอมอ่ะ เจ๊จะงองแงเขาดูนะ จะงองแงให้หนักเลย อะไรเนี่ย แล้วสูตรนี้ทำไม่สำเร็จนะคะ นานๆเราเจอสูตรที่ทำไม่สำเร็จก็รู้สึกดีอยู่นะจ๊ะ เอามาบีบเลย เหมือนอะไรรู้ไหมตอนนี้เวลาบีบไปอ่ะเหมือนเบกกิ้งโซดากับกาวน้ำใสเลยทุกคนแบบนี้เลย แสดงว่าเขามีส่วนเหมือนคล้ายๆกันอยู่นะเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวจะเอาสูตรดีๆเด็ดๆมาทดลองอีกนะ ถ้าใครอยากได้แกงหม้อใหญ่ก็กดติดตามไว้ให้ดีนะคะ ถ้าไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ